และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ เมื่อเมื่อ เจ็ดแปด ปีที่แล้วเนี่ยผมไม่เคยคิดเลยว่าการรณรงค์เรื่องการสูบบุหรี่เนี่ยจะทำให้ปัจจุบันนี้คนที่สูบบุหรี่เนี่ย จะ กลายเป็นต้องไปหาที่สูบข้างนอกหรือว่าต้องไปไม่สูบในร้านอาหารแล้วหรือมีการจำกัดพื้นที่มากขึ้น แต่พอผ่านมาเจ็ดปีปัจจุบันนี้มันเปลี่ยนไป ก็ต้องการจะสื่อให้เห็นว่าการกระทำแบบนี้มันต้องใช้เวลาครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราเริ่มตั้งแต่วันนี้ในเรื่องของช้าง ก็เริ่มจากการหาความรู้เกี่ยวกับกระบวนการหรือว่า วิธีการต่างๆที่เกี่ยวกับความเป็นมาของช้าง ความเป็นอยู่ของช้างแล้วก็ขั้นตอนที่ผิด รวมแม้กระทั่งการซื้อขายช้างที่ผิดตั้งแต่วันนี้ไม่ว่าจะเป็นพี่สื่อมวลชนหรือแขกผู้มีเกียรติทุกท่านตั้งแต่วันนี้เนี่ย อนาคตข้างหน้าเนี่ยผมว่าช้างที่เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของไทยเนี่ยก็จะอยู่กับคนไทยต่อไปครับ
ค่ะ พันตรี วันชนะสวัสดีต่อเลยนะคะคุณ
นพชัยครับ
นพชัยชัยนามค่ะ
สำหรับผมนะครับ โครงการนี้เป็นโครงการสำหรับผมส่วนตัว คิดว่าเป็นหนึ่งในโครงการที่เป็นเป็นรูปธรรมมากที่สุดที่เคยเห็นมาส่งช้างที่เราเห็นตัวเป็นเนี่ย หนึ่งตัวเข้าไปเลยถึงแม้จะเป็นการ แก้ปัญหาทางหนึ่งก็ตามแต่ว่าเป็นรูปธรรมมากแล้วก็เป็นช่องทางซึ่งทุกคนร่วมมือกันได้ ก็อยากให้ทุกคนร่วมมือ
ขอบคุณมากค่ะคุณนพชัยชัยนามนะคะ คุณชาคริตแย้มนามอุ้ยสองนามอยู่ติดกันเลยเนาะ
ครับก็
อุ้ยหวานด้วยกันทั้งคู่
<laughs> ก็เออนะใช่ไหม ครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าจริงๆเราก็ไม่ได้ปล่อยแค่ แปดสิบเอ็ด ตัวที่เขาตั้งเอาไว้คือโครงการนี้ก็ยังมีอยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นก็ฝากพี่ๆสื่อมวลชนก็คอยช่วยเหลือกันแล้วก็บอกไปทางให้ประชาชนเขารู้แล้วก็เผื่อที่ว่าใครที่เขาอยากจะเข้ามาร่วมเขาจะได้เข้ามาร่วมได้ถูกว่าติดต่อที่ไหนอะไรยังไงด้วยครับ
คุณชาคริตแย้มนามค่ะ อ่าตามลำดับเลยคุณรมิดารัสเซลเชิญ
ค่ะ ก็ อยากจะพูดแค่ประโยคเดียวเองค่ะสั้นๆว่าอย่าทำช้างเจ็บค่ะแค่นี้เอง
ค่ะ